สวัสดีครับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพามานะครับ หาตีคนนะครับ ตีคนที่เล่นด้วยกันเนี่ยครับเขาตีกันยังไงนะครับแรกนะครับ เราต้องเปิดนะครับ เปิดโหมด PK นะครับ เปิดทั้งหมดนะครับ ถึงจะตีกันได้นะครับ ทีนี้นะครับเนี่ยครับ ผมจะตีคนนี้เป็นเจ้าเมืองนะครับเป็นเจ้าเมืองทั้งเซิร์ฟจะมีเจ้าเมืองอยู่คนเดียว นี่ครับ เจ้าเมืองจะขี่สิงห์นะครับ ไม่พูดไม่มีปีมีคุยแล้วครับผม โอ้ตายแล้วครับผมนะครับตาย ต้องเจอดาบนะครับ ดาบโลกันของผมนะครับ ตีกันก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ เวลต่ำอยู่ที่60นะครับ ตัวนี้เกมนี้นะครับ น่าจะอัพเป็นโลหิตนะครับ เป็นผู้จิ้งจอกนะครับ มี skill โหดร้ายนะครับ skill ไม่ตายคือ skill ปลายนิ้วเด็ดดาวครับผม เท่านี้ก็พอจะรู้เรื่องนะครับ ขอบคุณครับ